สวัสดีครับ เต้เบนซ์ทองหล่อครับวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งครับ จะพาไปชมรถยนต์ที่เรียกได้ว่าเป็นรถสปอร์ตคูเป้ เอส ยู วี นะครับ สวยแรงแล้วก็ประหยัดครับสำหรับคันนี้เลยครับ GLC สามห้าศูนย์ อี Coupe เป็นรุ่นที่เพิ่งออกมานะครับ รุ่นก่อนหน้านี้นะครับจะเป็นรหัส ซี สองห้าสาม ปัจจุบันครับจะเป็น ซี สองห้าสี่ ครับ รุ่นเริ่มเนี่ยเริ่มตั้งแต่ประมาณปี สองพันสิบหก ครับนะครับ แล้วก็ออกมาเรื่อยๆครับ ขายดีด้วยครับ เป็นรุ่นที่เรียกได้ว่าเป็นที่นิยมสำหรับคนที่ชอบรถ เอส ยู วี ด้วย อยากได้ความสปอร์ตคูเป้ด้วย กระจังหน้านะครับจะเป็นกระจังหน้าแบบ Star Pattern นะครับจะเป็นโลโก้เล็กๆเล็กๆนะครับ โดดเด่นสวยงามแล้วก็เป็นสง่ามากๆนะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ยจะมีเพิ่มเติมก็คือตัวนี้มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาครับ สามารถดูได้ทั้งด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังเลยนะครับ ให้ความสะดวกสบายในการใช้งาน ไฟหน้านะครับ เป็นไฟหน้าแบบใหม่ดีไซน์สวยงามมากๆนะครับ เป็นไฟหน้า digital light นะครับ สามารถส่องสว่างได้ไกลถึง หกร้อยห้าสิบ เมตรเลยในส่วนของล้อแม็กนะครับ ก็จะให้เป็นแบบ AMG นะครับ ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ ยางนะครับ ก็จะให้เป็น สองห้าห้า สี่ห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ ไปต่อกันที่ชุดแต่งครับ ชุดแต่งก็จะเป็น AMG รอบคันนะครับ สวยงามครับ จุดเด่นของคันนี้ก็คือด้านหลังนั่นเองนะครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นทรงคูเป้ ด้านท้ายก็จะ slope ลงแบบนี้ครับ โอ้โหคือเส้นสายเนี่ยความสปอร์ต ความคูเป้ สวยงามมากๆ รุ่นนี้นะครับจะให้หลังคา Panoramic Glass Sunroof ครับทำให้รถเนี่ยดูกว้างดูใหญ่มากยิ่งขึ้นครับ ตัวนี้ก็จะมี Hand Free Access นะครับ สามารถเตะท้ายเปิดได้ด้วยนะครับ หรือจะกดตรงนี้ก็ได้ กดตรงโลโก้เบนซ์นะครับ โอ้โหโอ้โหปิดได้อย่างนุ่มนวลแล้วก็ smooth มากๆครับ ไฟท้ายนะครับ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เครื่องยนต์ของ GLC สามห้าศูนย์ อี AMG คันนี้ครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ครับ เกียร์นะครับ เป็นแบบ เก้า speed ไนน์ จี Tronic ครับ แรงม้าเนี่ยรวมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วนะครับ อยู่ที่ สามร้อยสิบสาม แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย นะครับ ใช้เวลาเพียงแค่ หกจุดเจ็ด วินาทีเท่านั้นครับ ความเร็วสูงสุดที่ทำได้นะครับ อยู่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โหมดไฟฟ้าครับสามารถขับได้เร็วถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ วิ่งไฟฟ้าล้วนๆนะครับ ได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ครับ ส่วนการชาร์จเนี่ยเราสามารถชาร์จได้ทั้ง เอ ซี นะครับ อยู่ที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์อาวร์นะครับ ส่วน ดี ซี เนี่ยอยู่ที่ หกสิบ กิโลวัตต์อาวร์ การชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยใช้ค่าไฟนะครับประมาณร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ เฉลี่ยก็ตกกิโลเมตรละเพียง หนึ่ง บาทกว่าๆเท่านั้นเอง ถือได้เรียกว่าประหยัดแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับ มาต่อกันที่ภายในครับ ภายในก็ให้พวงมาลัย เอ เอ็ม จี Multifunction นะครับ สปอร์ต นะครับ แล้วก็หรูหรามากๆนะครับ เบาะครับ เบาะเนี่ยก็เป็น เอ เอ็ม จี ครับ มาพร้อมกับสี Two Tone นะครับ สีแดงดำตัดกันได้อย่างสวยงามและเข้ากันมากๆครับ หลังคาก็เป็นหลังคา Panoramic Glass Sunroof ครับ สามารถเปิดนะครับ หรูหราแล้วก็สวยงามมากๆครับ ไฟครับเป็นไฟเรืองแสงในรถครับ หรือไฟ Ambient Light มาด้วยกัน หกสิบสี่ สีเช่นเคยครับ ลำโพงครับ ลำโพงก็เป็นแบบ Burmester ครับ Surround Sound System เหมือนยกเครื่องเสียงจากบ้านเนี่ยมาไว้ในรถคันนี้เลย หน้าจอนะครับขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วครับ หน้าจอคนขับนะครับ สิบเอ็ดจุดเก้า นิ้วนะครับ หน้าจอตัวนี้นะครับก็สามารถเชื่อมต่อกับ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay แบบไร้สายได้เลย ใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกมากๆครับ สามารถใช้แมปผ่านทาง Google ได้เลย นี่ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ GLC สามห้าศูนย์ อี Coupe AMG คันนี้ครับ บอกได้เลยว่าสวยแล้วก็แรงแล้วก็ประหยัดมากๆครับ ราคาอยู่ที่ สี่ล้านสามแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นครับ ถือได้เรียกว่าเปิดตัวมาได้อย่างดีมากๆนะครับ แล้วก็บอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน เพราะโมเดลหนึ่งของคันนี้ครับอยู่ได้ประมาณ เจ็ด ปีเลยนะครับ ถือได้เรียกว่ายังไงก็ฝากไว้ด้วยครับนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้เต้เบนซ์ทองหล่อด้วยครับ ยังไงวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ